ญาติโยมบ้านไผ่ล้อมหรือบ้านใกล้เคียงสมันตค่าหนองสลา หรืออยู่แถวนั้น มีโอกาสจะไปชิมขนมครกหรือก๋วยเตี๋ยวที่สวนขวด ก็ขายกึ่งแจก ราคา 15 บาทเพื่อเป็นรายได้แก่เด็กวัด ซึ่งมันไม่มีงานทำ พอมีฝีมือเคยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ทำขนมครก ก็ต้องการให้มันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นการเฝ้าสถานที่ปฏิบัติธรรมไปด้วย ฉะนั้นไอ้ที่ขาย หรือ ราคา 15 บาทก็เพื่อต้องการที่จะช่วย คนที่มีรายได้น้อย บางที่ก็ขาย 25 30 ที่นี้ขายแค่ 15 บาท ก็เป็นการช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ส่งเสริมเด็กที่มันไม่มีงานทำ มันจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้รู้จักการประกอบอาชีพเพื่อเป็นรายได้เสริม ฉะนั้นโยมก็ไปอุดหนุนกันนะที่ สวนขวดสุพรรณก็เดินเข้าไปนิดนึง ที่นั้นก็จะมีต้นข้าวมีเจ้าเนยเด็กวัด ช่วยกันขายช่วยกันดูแลญาติโยม ถือว่าเป็นของหมู่บ้าน เป็นคนพวกเรา ก๋วยเตี๋ยวขนมครกสวนขวด เมื่อเวลามีงานตามที่ต่างๆก็จะนำไปเลี้ยงดูญาติโยมไม่ได้ขายอย่างเดียว คือต้องการที่จะ ให้เด็กมันฝึกอาชีพ ต้องการให้มันรู้จักเสียสละ ต้องการที่มันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โยมจะไปคิดว่า พระขายหรือวัดขายหารายได้นะโยมก็กึ่งแจก ต้องการที่จะเปิดโรงทานทีนี้บางครั้ง เมื่อทำแจกอย่างเดียวก็ไม่มีทุนหมุนเวียน ก็จึงใช้วิธีเนี้ย เพื่อเป็นรายได้แก่เด็ก100 200เพื่อเป็นค่าน้ำมันรถ เป็นค่าไปซื้อหมี่ซื้อผักซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเอามาปรุง ก็โยมไปชิมอะไรอร่อยไม่อร่อยหรือเติมอย่างไรก็ ช่วยกันดูแลถือว่าเป็นร้านของหมู่บ้านเราหรือเป็นเอกลักษณ์ของ ชาวบ้านไผ่ล้อมสวนขวด ก็ต้องการที่จะเปิดเป็นโรงทาน แจกญาติแจกโยม หรือบางทีก็ไปเทศมามีกะปิน้ำปลาหัวหอมกระเทียม บางวันก็อาจจะมีข้าวผัด แจกเสริมหรืออาจจะมีทอดไข่ หรือญาติโยมไปไปมามาหน้าร้านค้าหน้าสวนขวดก็เดินเข้ามาหน่อยหนึ่ง ก็มารับประทานมากินกันได้ ซึ่งก็มีเด็กดูแลตรงนั้นก็ไปช่วยกันบริการไปช่วยกันขาย ไปช่วยกันแจก เพื่อให้มีทุนมากๆหน่อยก็จะต้องการจะแจกทุกวันก็ตั้งเจตนาไว้ว่า จะเปิดโรงทานทุกวัน เนื่องจากเศรษฐกิจบ้าง เนื่องจากมีปัญหาต่างๆ เรื่องเด็กไม่อยู่ไม่มีคนขายบ้าง บางวันก็ขายบางวันก็ไม่ขายหรือบางทีก็อาจจะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ว่างๆก็ไปแวะไปดูไปชิม ไปอุดหนุนกันนะโยม อย่าไปคิดว่าพระท่านขายเองหรือวัดขายก็แล้วกัน ต้องการแจก